อเล็ก ไปสู่สุคตินะ
สุคติโพม
ผมเล่นห้องนี้ผมได้เป็น impostor อย่างบ่อยอะทุกคน แต่ว่าถ้าไปเล่นกับ JAIRAW เนี่ยกูไม่ได้เป็นแน่นอนทั้งคืน จะเล่นตี้ไหนดีวะเนี่ยระหว่างตี้ที่ได้เป็น impostor รัวๆ กับตี้ที่ได้เล่นกับ JAIRAW โอ้โหคิดไม่ต้องเลย เอาประตูไปใส่หน้ากูอีก อุ้ยเหมือนเดิมเลย จอห์นสโนว์กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะจอห์นสโนว์
ตกประมาณ3 ปี
เมื่อกี้ได้ยินเสียงดัง
ปอขออะไรปอขอพูดอะไรอย่างไรปะ
อะไร
step การเดินมันดูง่ายมากเลยแต่มันหนีไม่ทันพี่มันยาวเหลือเกิน
ชื่อมันยาวเหลือเกินเฮ้ย
พ่อบ้าน
ไอ้ป๊อกเป็นเหรอวะชื่อมันยาวสุดเลยนะเว้ย
ใช่ไอ้ป๊อกอ่ะชื่อยาวสุดละ
ไอ้ป๊อกเป็นศพไปแล้ว
โหวตพี่ป๊อกได้ไหมพี่
โหวตป๊อกอีกรอบหนึ่งไป
ขอให้ทุกคนตั้งใจโหวตนะ
ตะเกียบเหรอพี่
อ้าวในเมื่อเขาไม่เอาความเลยเขายอมความขนาดนี้
เดี๋ยวพี่จอนเจอศพตรงไหนพี่จอนเพิ่งแยกจากฟองเมื่อกี้เองนะ
ใช่แล้วใช่แล้วเพิ่งแยกจาก
แล้วฟิล์มบอกว่า3 วินาทีฟอง
ถ้าฟิล์มบอก3 วินาทีฟิล์มต้องเป็นด้วยแน่ๆเลยเพราะว่าผมเดินลงมา
ฟิล์มดูชีพจรพี่
มันกลายเป็นน่องไก่นอนลงไปแล้วถ้า3 วิมันน่าจะยังไม่นอนนะผมก็ต้องเห็นคนด้วย
แสดงว่า
เพราะว่า
อันนี้
เจอพี่จูลี่ต้องแก้คอมมู
ใช่ใช่เราเป็นคนแก้คอมมูเพียงคนเดียว
เพียงคนเดียว
เท้าเต่านี่เอง
วอตบทำเพื่ออะไร
3 วิอะฟิล์มบอกว่า3 วิอะพี่
ไอ้ฟิล์มก็ต้องเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่3 วิ
พี่รู้ยังไงไม่ใช่3 วิพี่ไม่ได้เป็นคนนั่งรับชีพจรตบ
เฮ้ยแต่ว่าพี่จอสโนไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าพี่จอสโนอยู่ในห้องไฟกับฟองก่อน
ไม่ทันแล้วโหวตไปแล้วเรียบร้อย ยังไงพี่จอสโนก็ตายพี่
ไม่ใช่
พี่จอสโนพี่รอดแน่นอนพี่รอดพี่บอกแล้ว
เฮ้ย
เอาสาระอะไรได้บ้างไหมเนี่ยตีเนี่ยเฮ้ย
แค่ไม่สืบเลยอ่ะ
เดี๋ยวฟองตาย ไม่ใช่ฟองดิเดี๋ยวฟิล์ม
เดี๋ยวพี่สืบแทนเอง
พูดไหม
ไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์มมึงบังอาจมากเลยนะไอ้ฟิล์ม เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าปากซอยนะฟิล์มนะเดี๋ยวกูเตรียมดับคอมมูเลย เดี๋ยวเจอกันหน้าปากซอยฟิล์ม8 7 6 5 4 3 2 1อุ้ยเหี้ยมากกว่า1 มากกว่าหนึ่ง ไม่ได้วะไม่ได้วะ มากกว่าหนึ่งวะ มากกว่าหนึ่งวะ ไม่ได้วะ ป่านไม่ได้อ่ะเขาอยู่กันสองคนอ่ะ แน่ กูถามจริง
เอ๊ะเมื่อกี้สวนใครไปนะ
ท่านผบ ท่านผบ
อะไร
ส่วนตรงไหนอ่ะหนูเปิดกล้องมาหนูเห็นศพทันทีเลย
เราจะทำการไว้อะไรให้กับผู้ตายด้วยการกด skip กันทั้งยานถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ปล่อยอเล็กตายฟรีไป
มึงตายแน่พี่กอง
อเล็ก
คือ
อเล็กมึงทุกคนจะจดจำการตายของมึง เอาไว้นะ เดี๋ยวเริ่มเกมมาเดี๋ยวรอบนี้เรา skip กันแล้วพอเข้าเกมไปเราจะมายืนไว้อะไรที่ศพอเล็กกันเป็นเวลา10 วินาที โอเคปะอเล็กตายอยู่แถวชีพจร
ใช่ฟองเปิดกล้องมาฟองเห็นเลยแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราทั้งหมด8คนจะมายืนไว้อะไรให้กับศพอเล็กกันที่หน้าชีพจรเป็นเวลา10 วินาที เพื่อกับ เป็นการไว้อะไรให้กับผู้ตายเรา skip กันดีกว่าทุกคนไป
ไม่เอาข้อมูลอะไรจาก
ไม่พี่ก้อง skip ไม่งั้นพี่ก้องลบหลู่ศพอเล็กนะ พี่ก้องไม่งั้นพี่ก้องลบหลู่ศพอเล็กนะ ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีพี่ก้องพี่ก้องต้องแบบ
ยามใด อันนี้ตัวแดงๆนี่
นั่นแหละเดี๋ยวเราไว้อะไรให้ศพอเล็กนะ10 วิ10 วิทุกคนมาตรงนี้ อเล็ก ไปสู่สุคตินะ
สุคติโพ
สิ่งใดที่เคยทำไว้ทุกคนให้อภัยอเล็กเสมอ
ได้เลย
อายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุ
อเล็กไปสู่สุคตินะ
ขอให้พวกมึงตายทั้งยาน
ว่าแล้ว
พี่ก้อง
อันนี้ต้องยินไว้อะไร
เดี๋ยวเราจะไว้อะไรให้พี่ก้องกันเป็นคนต่อไปดีกว่าทุกคน
สวัสดีพี่ก้
พี่ก้อง พี่ก้องผมเข้าใจว่าพี่ก้องอะคิดถึงอเล็กแต่พี่ก้องไม่จำเป็นต้องรีบไปหาขนาดนั้นพี่ก้อง
แค่ศพจบก็ไปเลยเหรอ
ส่วนศพก็ต่อเลยงานศพต่อไปต้องมีงานต่อไปดิ
งานศพคนต่อไป ใครจะเป็นเจ้าภาพงานศพพี่ก้องให้ฟองหิวเป็นแล้วกัน
เออใช่ฟองหิวแล้วหมดที่สุดแล้ว
ฟองหน้าที่เจ้าภาพไปแล้วฟองโชคดีฟองโชคดี
ฟองหิวเป็นเจ้าภาพนะ
เพื่อไว้อะไรให้พี่ก้องนะครับ
ไปฟองต้องตามพี่ก้องไป
ใช่
ใส่บาตรให้กูด้วย
โชคดีฟองจัดงานดีๆนะ
กูอย่างชอบเลย แค่น้องไฟยังไม่ได้แก้เลย
สวัสดีพี่ก้อง กูจะจองเวรมันทุกชาติทุกชาติไป
ฟองหิว ฟองหิว
โอ้โหเหมือนสั่งได้
โอ้โห แสงช่างจ้า
แล้วก็เจ้าภาพงานต่อไปก็น่าจะเป็น
พ่อบ้านแล้วล่ะ
พ่อบ้านนะครับ งานศพต่อไปนะครับ
เราจะทำงานศพต่อไปคืองานศพพ่อบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ถามก่อนว่างานศพเลี้ยงอะไร
เลี้ยงอะไรครับพ่อบ้าน
หูฉลามเปล่าพ่อบ้าน หูฉลามเปล่า มีหูฉลามไม่กินเปล่า
คืออยาก
เอาโยตี้มาเต้น
อยากกินหมู เอ้า แล้วใครจะเป็นเจ้าภาพให้พ่อบ้านวะเนี่ย
ไม่ต้องจัดแล้ว
อะไรวะเนี่ย คนดูกล้องก็ตายคนเห็นศพต่อหน้าไอ้เคปาต่อหน้าก็ตายไม่เขาพูดอะไรที่ผาย
กูเห็นตั้งแต่ศพแรกแล้วกูจะพูดไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องพูด